ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว mod Too Many Item นะครับ นี่ดูครับดูครับ อ้าว เราลืมไป ถ้าไม่มีต้องออกเข้าใหม่ นี่นะครับ นี่ตัว M เห็นไหมเนี่ยครับ ข้างบนซ้ายมือเลยครับ กดเข้าไปก็จะได้อย่างนี้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวให้ดูกันนะครับ สามารถเปลี่ยนอะไรได้นะครับ นี่คือโหมด Survival ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้หรอกครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ฟังให้หมดก่อน สามารถเสกอะไรได้ตามใจชอบเลยครับ นี่สมมติผมเสกดาบมา นี่คือ enchant นะครับ เข้าไปที่ดาบ ก็ enchant อะไรให้ กดนี้เลย นี่ครับเราก็ได้ดาบ enchant มาแล้วครับ เดี๋ยว มอดนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับอุ้ยแหลกๆ เอาไปดูวิธีการ ลงกันเลยนะครับ นะครับ ต้องโหลดไอ้เจ้าตัวนี้มาครับผมขอทำการติดตั้งก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ใช้เน็ตพี่ผมอยู่นะครับ นี่ให้เราติดตั้งไปเลยนะครับ ถ้ามีเสียงแทรกต้องขออภัยกันด้วยนะครับ รอโหลดครับ รอสักพักนะครับ พอได้แล้วเราก็กดเปิดเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ กดตัวล่างสุดเลยนะครับ กดไป แค่นี้ เราก็ออกไป เข้า Block Launcher ของเรานะครับ เราก็จะได้อย่างนี้มานะครับ ถ้าใครไม่มีก็ต้องออกเข้าใหม่นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ หรือว่าไม่เข้าใจ คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ลาก่อนครับ